กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตเดิมนะวันนี้เราก็มากับทุน330 บาทนะกับเกม Mahjong Ways2 ลูกรักของเรามาเดิมนะมาไปที่เป็น5 บาทกันเลยดีกว่านะ แหมมันต้องมาจองเท่านั้นแล้วผมว่าไม่ใช่อะไรหรอกไปลองไปปั่นเกมอื่นดู ไปสาวถ้ำมาใช่ไหมช่วงแรกมันก็แตกแหละสักพักไอ้เหี้ยรูดเหมือนเดิมเลยมาต้องกลับโอ้โห2 ฟองหรือเปล่าอุ่นเนี่ย เนี่ย โอ้มึงจะมาทีละฟองทีละฟองเนี่ยไอ้ห่าโอ้โห ไม่ได้เลยมา ต้องกลับมาหามาจองมาอย่างนี้วายมาอะไรต่อเฮ้ย3 2 ขีด2 ขีดกับ5 ขีดเฮ้ยสวยเฮ้ยไหลเฉย มาหาจังหวะนี้อะไรต่อ2 ขีดแล้วก็อะไรต่อภาษาจีน โอ้โห ไหลเฉย แม่เอาเรื่องมา5อู้ดูถ้า5เข้านะ หวานเจี๊ยบเลยเมื่อกี้โอ้โห มายังไงมายังไงมา เอ้ยห้าเอ้ยห้าโอ้โห ห้าไม่เข้าไอ้ห่าเอ้ยมาเฮ้ย โอ้โหไม่ไหล เห็นแตกนึกว่าจะไหลเห็นแตกนึกว่าจะไหลจังหวะนี้ไหลไหลอะไรหรือเปล่าแล้วไหลไปอีกหนึ่งรอบวายคู่รออย่างนี้เรียบร้อยวายห้ามาเข้าเสียบโอ้โห เฮ้ย มา วายโอ้โหไม่ไหลเสียดาย วายมาแต่ไม่ไหลอะไรวะ ฮะไม่ได้ไม่ได้เลยมาโอ้โห มา แม่พ่อยอดชายยังไงเนี่ยโอ้โห มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียงแล้วก็หมาเหงาหรือเปล่า3 รอบผ่านไป4 รอบผ่านโอ้ยแตกว่ารอบนี้แล้ว3 กลมอะไรไป3 กลม 5ไม่ได้ ไม่ไหลเลยวะโอ้อะไรวะยาย โอ้โหโอ้โหพ่อยอดชายจังหวะนี้3ขอแค่3ช่องแรกขอแค่3มาหรือเปล่าสามโอ้โห3 3มาเป็นวายคู่เลยไอ้ห่าเอ้ยทำไมไม่มาวะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยมา2อะไรไปแล้วก็ เงียบโอ้โหเงียบเหงา รอบสุดท้ายยังไงรอบสุดท้ายเขาแตกมาจังหวะนี้2 กลม โอ้3ขอละมึงโอ้โหเฮียไม่เข้า โอ้โห3ช่องแรกไอ้ชายโอ้โห โอ้โหมาขออนุญาตปรับไปที่เบ็ด10 บาทนะทุกคน โอ้โหขอแค่3เมื่อกี้3เข้าน่ะ วายคู่อ่ะวายคู่อ่ะโอ้โห ไม่ได้เลยมาฮะหามาอย่างนี้วายโอ้โห วายมาก็ไม่ไหลโอ้ชายอาทิตย์ โอ้โห มายังไงฮะ ห้าหมาอย่างนี้แล้วก็อะไรต่อโอ้2 ขีด เฮ้ย มาอย่าเพิ่งเงียบนะแต่แป๊บเดียวเงียบไม่เอานะโอ้โหมาวายอย่างนี้2 ขีด2 ขีดไหลไป3โอ้โห3กูเป็นอะไรกับ3เนี่ยไอ้เหี้ยวันนี้เนี่ยโอ้โหไอ้ห่าเอ้ย มา แน่ไอ้เหี้ยแตกยังไม่ไหลเลย โอ้โห เชื่อเขาเลย มาโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาทีละฟอง2 ฟองสองโอ้โหฟอง2 ฟองเฮ้ย โอ้โหโอ้โห มาวายอยู่ไกลโอ้โหอยู่ไกลอีก กูไม่น่าพูดว่าวายอยู่ไกลเลยไอ้เหี้ยโอ้โหกูน่าจะพูดว่ามันแตกมันจะได้แตก ไอ้ห่าเอ้ยมายังไง ยังไงประโยชน์ฉายภาษาจีนโอ้โหโอ้โหมาวายเรียบโรภาษาจีนโอ้โห ภาษาจีนสีเขียว โอ้กับ5 ขีด เฮ้ย โอ้โหมาอีกรอบโอ้โหไม่ไหล นึกว่าจะไหลเมื่อกี้ ยังไงฮะโอ้โหไม่ได้เลยห้าเนี่ย แม่ว่าไม่ได้นะมึงเนี่ยโอ้โหว่าไม่ได้นะมึงเนี่ยเอ้ยยังเหงาดิเอ้ยอยากเหงาดิจังหวะนี้เอ้ยมา โอ้โหมายังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อหนุ่มโอ้ดอกแรกผ่านไปดอก2ดอก3ค่อยๆผ่านไปหรือเปล่าโอ้ยแตกอยู่รอบนี้2 ขีดรอ2 ขีดไหลไปแล้วก็3ช่องแรกต้องมึงแล้วแหละ3มาจังหวะนี้ไหลอะไร เฮ้ยภาษาจีนโอ้ไม่ได้ โอ้โหอยากได้ภาษาจีนน่ะ ไม่หาเลย มา4ละ รอบที่4เฮ้ย5ไป5ไหลไปวายยังอยู่จังหวะนี้ตัวอะไรรอ2กลมเรียบร้อย2 ขีด2 ขีดกระแทกกับ3ไป1ทีแล้วก็5มา อะไรต่อมึงสี่เหลี่ยมไหมไม่มีเฮ้ยภาษาจีนมายังอยู่มา โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเฮีย กูไม่ได้ดูยอดเลยไอ้เหี้ย1,400เฉย โอ้โห มา2 รอบสุดท้ายโอ้โห เฮ้ย3 รอบดิ มา2รอบสุดท้ายยังไง รอบสุดท้ายยังไงโอ้โหวายเต็มแผงเรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยยังมีให้ไหลมายังมีอีกรอบแล้วก็สุดท้ายยังไงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมวายคู่อย่างนี้โอ้โหขอ5ละมึงช่องแรกน่ะ5มาเฉยโอ้โหมา เรียบร้อย2 ขีด โอ้โห โอ้มาเฉยว่ะ เฮ้ยโอ้โหมาจอง โอ้ไม่ใช่มาจองแล้วมาชัวร์อย่างนี้เขาเรียกมาชัวร์โอ้โห โอ้2,800โอ้โห เฮียคิดว่าแบบ คงจะแตกแค่1,500โอ้โหเฮ้ยมาจากไหนวะดอกสุดท้าย โอ้โห
没事，快点打噻。
โอ้โหเอาเรื่องจัดเลย พอดีกว่ากูหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม